สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะพี่ๆสมาชิกวันนี้นะคะ ก็มาเจอกันนะคะ เช่นเคยกับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวมสามหน่วย ในงวดของวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันนี้นะคะมาแบ่งปันสูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ สูตรนี้เน้นรูดวิ่งนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมนะคะน้องแอดก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชมนะคะ ก็ขอบคุณทุกเม้นท์ทุกไลค์นะคะ วันนี้ก็มีลาวพัฒนาด้วยนะคะ ฝากพี่ๆสมาชิกเข้ามาติดตาม แล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ หวยลาวนะคะ ก็ถือว่าเดินดีอยู่นะคะพี่ๆเข้ามาสามงวดติดแล้วนะคะ ก็ฝากเข้ามารับชมด้วยนะคะ ของฮานอยวันนี้ก็ขอให้ปังๆก็แล้วกันนะคะพี่ๆก่อนไปรับชมน้องแอดฝากคำเตือน แนวทางนะคะ ตัวเลขได้มาจากสูตรคำนวณมีเข้ามีหลุด ปะปนกันไปนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดรับชมนะคะ เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาชมกันเลยนะคะ วันนี้นะคะของสูตรนี้นะคะพี่ๆขออนุญาตขยับนะคะ น้องเอสได้เด่นที่แปดนะคะพี่ๆ ได้เด่นที่แปด แปดกับศูนย์นะคะพี่ๆตัววิ่งตัวรูดวันนี้น้องแอดให้วิ่งรูดศูนย์ เน้นไปที่ศูนย์นะคะ ก็ขอให้ มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะพี่ๆ ท่านใดไม่ชอบศูนย์นะคะ ก็เอา แปดนะคะไปพิจารณาได้นะคะพี่ๆวันนี้ก็ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะ มีเก้านะคะแล้วก็มี สอง ตัวเน้นนะคะ เน้นไปที่แปดกับศูนย์ เน้นไปที่ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์สอง ศูนย์หก นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางหวยฮานอยนะคะ วันนี้ก็ขอให้มาในตัวที่น้องแอดจับให้นะคะ ขอให้พี่ๆสมาชิกที่มาติดตามรับชมแนวทางในวันนี้นะคะ โชคดีเฮงๆปังๆ ขอให้มาในตัวที่น้องแอดเจาะแล้วก็เน้นให้ด้วยนะคะพี่ๆก็ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆชื่นชอบแล้วค่อยตามนะคะน้องแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาในตัวไหนเนาะก็คำนวณไปตามสูตรนะคะพี่ๆสำหรับท่านใดไม่ชอบสูตรนี้รอโค้งสุดท้ายนะคะ เมื่อวานนี้ก็โค้งสุดท้ายมานะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในโค้งสุดท้ายนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ